ก็บอกไปแล้วไง ว่านายหนีพวกเราไม่พ้นหรอก
พูดอะไรของนายวะ พูดให้ฉันเข้าใจหน่อยสิไว้
ก็นี่ฉันพูดภาษาคนอยู่นี่ไง แล้วฉันฟังนายรู้เรื่องได้ยังไงกันนะ
นี่แพนเทอร์ ทำไมแกถึงยังไม่ฆ่าไอ้เจ้านั่นอีกล่ะฮะ
ดูเหมือนหมอนั่นจะไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเราพูดสักเท่าไหร่นะไลออน
โธ่แบบนี้ก็ไม่สนุกนะสิ ถ้าหากว่ามันไม่รู้ว่าพวกเรากำลังพูดอะไรกันอยู่ โอ้ยไม่เข้าใจทั้งสามคนพูดเลย ถ้ามีใครสักคนสามารถแปลภาษาให้ฉันให้เข้าใจได้บ้างก็ดี LagoFast ช่วยคุณได้ เพราะนอกจากการบู๊ระบบของเกมแล้วก็ยังมีฟีเจอร์ในการแปลภาษาให้กับพวกเราได้อีกด้วย เพียงแค่เข้าโหลดในเว็บไซต์ของ LagoFast และสนุกกับการเล่นเกมที่คุณรักได้เลย ยังไงเราต้องทำยังไงต่อบ้าง ง่ายๆ หลังจากที่โหลดจากทางเว็บไซต์ของ LagoFast มาแล้ว คุณก็ต้องสมัครบัญชีแล้วซื้อสิทธิ์รายเดือนได้เลย แพงนิดหน่อยแต่ก็คุ้มค่าแน่นอน น่าขำสิ้นดี เราจะต้องมาจ่ายเงินให้เนี่ยนะเงียบๆทีนี้คุณก็เลือกเกมที่คุณต้องการ และจงหาสิ่งที่เรียกว่า One Click Translation แล้วเลือกภาษาที่คุณต้องการเอาไว้ได้เลย แต่อาจจะหายากหน่อย เพราะมีไม่กี่เกมที่จะมีปุ่มๆนี้ แต่หากคุณหาเจอแล้วล่ะก็ คุณก็สามารถสนุกกับมันได้เลย อาจจะมีแปลแล้วแปลกๆบ้าง แต่ก็ถือว่าไม่ได้ดูแย่จนเกินไปที่เราไม่อยากจะอ่าน แล้วแค่นั้นคุณก็เข้าใจสิ่งที่เกมจะสื่อแล้ว
แล้วสำหรับเกมที่ไม่มีปุ่มๆนั้นจะทำยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วเราจะสนุกกับเกมอื่นๆได้ยังไง ไม่ต้องห่วง เพราะทางเขามีฟีเจอร์ในการแปลภาษาด้วยการสแกนข้อความอยู่ เพียงแค่เลือกจุดที่อยากจะแปล แล้วมันก็จะแปลภาษาให้เลย
แต่ฉันมีแต่เกมบนมือถือนะสิ แบบนี้คงเล่นเกมไม่สนุกแน่ๆ
อย่าได้เศร้าไปเดี๋ยวเพราะ LagoFast สามารถโหลดบนมือถือได้เหมือนกัน แต่ต้องโหลดในเว็บไซต์ของทาง LagoFast เท่านั้นนะครับ เพื่อที่ตัวแอปจะได้แสดงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ แล้วหลังจากโหลดเสร็จแล้ว เราก็สามารถเลือกเกมที่เราอยากจะเล่นได้เลย แบบนี้ฉันก็พอเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นแล้วล่ะ ขอบคุณนะ LagoFast ขอขอบคุณ LagoFast แอป boost เกมและแปลภาษาที่ทุกคนนั้นต้องมีและต้องลองใช้ดู ขอบคุณจากใจจริงๆครับ <sighs> หน่อยแกตาย